วัดตากฟ้าพระอารามหลวง จังหวัดนครสวรรค์ จัดพิธียกช่อฟ้าพระวิหารไหว้พระเททองหล่อหลวงพ่อตากฟ้าพร้อมมอบทุนการศึกษาให้แก่สามเณรผู้ที่สอบไล่ได้บาลีสนามหลวงจำนวน 71 รูป เมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่วัดตากฟ้า ตำบลตากฟ้า อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ พระราชมงคลวัชราจารย์เจ้าอาวาสวัดธารทหารหรือวัดห้วยด้วน ประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยดร.เสมอ งิ้วงาม ประธานมูลนิธิพระเครื่อง พระบูชาประเทศไทย ประธานฝ่ายฆราวาสและคณะร่วมพิธียกช่อฟ้าพระวิหารไหว้พระวัดตากฟ้าพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมพิธีเททองหล่อหลวงพ่อตากฟ้าซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่พุทธศาสนิกชนนิยมเดินทางมากราบไหว้เป็นประจำ หลวงพ่อตากฟ้าหรือหลวงพ่อหินพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวตากฟ้าเคารพนับถือซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณแกะสลักจากหินทรายทั้งก้อน ฝีมือช่างสกุลธรวดีอายุประมาณ 1,200 ปีโดยมีความเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในการที่ทำให้ฝนฟ้าตก อุดมสมบูรณ์พร้อมกันนี้ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่สามเณรที่สอบไล่ได้บาลีสนามหลวงเพื่อเป็นขวัญกำลังใจที่สอบได้ชั้นประโยค 1ถึงชั้นประโยค 2 ปริญญาธรรมประโยค 5จำนวน 71 รูปเป็นอันดับ 1ของภาคเหนือ อันดับ 3ของประเทศไทย วัดตากฟ้าเป็นศาสนสถานในพระพุทธศาสนาสังกัดคณะสงฆ์ไทย เถรวาทมหานิกายโดยวัดได้รับการยกให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญตั้งอยู่เลขที่ 76 หมู่ที่ 1 ตำบลตากฟ้า อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ทั้งยังเป็นสำนักศาสนศึกษาในด้านปริยัติธรรมบาลี ที่ผู้เรียนและสถิติผู้สอบได้จำนวนมากในแต่ละปี ปัจจุบันมีพระเทพปัญญาภรณ์หรือฤทธิ์เวทีเป็นเจ้าอาวาสวัดตากฟ้า News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน